สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ พบกันกับช่วงนอโมพยากรณ์นะคะอาทิตย์ละครั้งแอดมินเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงตามวันเกิดให้ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ ไพ่ที่เปิดใบที่ 1 จะทำนายในเรื่องทั่วไป ใบที่ 2 เรื่องการเงินค่ะ ใบที่ 3 การงานใบที่ 4 สุขภาพและใบที่ 5 เป็นดวงความรักค่ะ เราจะเริ่มดูจากวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกนะคะ ดวงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะเรื่องทั่วไป ได้ไพ่8ไม้เท้า เป็นไพ่ที่ให้ความหมายดีในทุกๆด้านเลยค่ะเป็นความเจริญก้าวหน้าเติบโต ขยับขยายไปในทางที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเรื่องทั่วไปในสัปดาห์นี้ของคนวันอาทิตย์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น สำหรับการเงินนั้นสัปดาห์นี้จะหมุนเงินมากหน่อยนะคะเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ หมุนเงินมือเป็นระวิง บางคนอาจจะคิดกู้หนี้ยืมสินอยู่ก็เป็นได้นะคะ มาดูการงานบ้างนะคะจะมีโปรเจกต์งานในหัวเยอะค่ะแต่ยังทำออกมาจริงๆไม่ได้ ได้แต่วางแผนคิดจินตนาการเอาไว้ ถ้าได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการการสร้างสรรค์งานจะสำเร็จดีค่ะ สำหรับปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะส่วนมากแล้วสุขภาพสมบูรณ์ดี ถ้าต้องระวังก็เกี่ยวกับปอดแล้วก็กระเพาะอาหารควรใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ สำหรับดวงความรักนะคะคนที่ยังโสดอยู่ก็จะหาคู่ยากสักหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปพบปะผู้คน ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นคนที่มีอายุแก่กว่ามาก และมักจะต่างคนต่างอยู่มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ ครบถ้วนหมดแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เดี๋ยวไปดูวันจันทร์กันเลยค่ะ ดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์เรื่องทั่วไปช่วงนี้จะขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษเรียกว่าทำอะไรได้เงินเอาหมด สำหรับเรื่องการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะค่ะทำให้คุณทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างมาก และดอกผลจากความขยันกำลังจะงอกเงยนะคะ ขยันแบบนี้ต่อไปสบายแน่นอนค่ะ มาดูการงานบ้างนะคะคุณต้องอดทนกับปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะและก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตั้งสติในการแก้ปัญหาบางครั้งการเป็นผู้นำก็นำมาซึ่งศัตรูทำให้ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยดีค่ะให้ระวังอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยเอาไว้ด้วยนะคะช่วงนี้ ไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ป้องกันตัวเองดีๆค่ะ สุดท้ายและเป็นเรื่องของความรักนะคะ คนโสดหากจีบใครอยู่แล้วก็เจอคู่แข่งช่วงนี้คุณได้เปรียบค่ะเพราะว่าอีกฝ่ายเขาสนใจในตัวคุณแล้ว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็พยายามทุกอย่างเพื่อประคับประคองความรักให้ไปต่อได้อย่างราบรื่นค่ะ ครบหมดแล้วค่ะวันจันทร์ไปดูวันอังคารต่อเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะเรื่องทั่วไป สัปดาห์นี้สถานการณ์ต่างๆผลักดันให้คุณต้องแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แม้ภายในจิตใจคุณจะอ่อนโยนอ่อนไหวนะคะแต่ว่าภายนอกคุณต้องแสดงออกถึงความเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องการเงินการเงินไม่ขัดสนค่ะมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ คิดเรื่องการหาเงินการลงทุนอยู่ตลอดเวลาด้วย สำหรับการงานเองนะคะงานราบรื่นไม่เหนื่อยค่ะงานไปได้เรื่อยๆแล้วก็มีแนวโน้มดีขึ้น ส่วนปัญหาสุขภาพนั้นช่วงนี้อาจจะมีความเครียดเรื่องงานเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะคะ ควรหาเวลาผ่อนคลายบ้าง คุณยังพอมีโชคในเรื่องงานอยู่บ้างค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดมากค่ะ มาถึงเรื่องความรักแล้วนะคะ ไพ่ความรักไม่ค่อยดีนะคะความหมายของไพ่หมายถึงการสูญเสียคนรักความสัมพันธ์ที่มาถึงจุดจบความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ อาจหมายถึงการเลิกลาคนเก่าแล้วก็เริ่มต้นคบกับคนใหม่ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันก็ได้ค่ะ สำหรับบางคนอาจจะหมายถึงให้ระวังการเจ็บป่วยของคู่ครองคนรักด้วยก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวันพุธกันต่อเลยนะคะ วันพุธนะคะเรื่องทั่วไปเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนค่ะช่วงนี้ให้ระวังการดำเนินชีวิตในทุกๆเรื่องเลยค่ะทั้งการงานการเงินและสุขภาพ หากชีวิตมีปัญหามักพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ด้วยนะคะต้องต่อสู้ตามลำพังคนเดียวค่ะ สำหรับการเงินนั้นก็เข้าๆออกๆใช้จ่ายค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะคะรายจ่ายมากกว่ารายรับ ให้ระวังการเสียเงินเพราะความลุ่มหลงหรือการพนันไว้ด้วยค่ะ เรื่องการงานนั้นอาจจะต้องอดทนกับปัญหาจุกจิกแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตั้งสติให้มากในการแก้ปัญหานะคะ บางครั้งการเป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าคนก็จะนำมาซึ่งศัตรูได้ทำให้คุณต้องใช้ความอดทนมากขึ้นในการบริหารคนบริหารงานค่ะ มาถึงเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ สุขภาพดีมีพละกำลังพร้อมลุยงานค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังปัญหาเรื่องการหึงหวงนะคะ การแสดงออกถึงการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงดีค่ะ ส่วนที่ยังโสด คุยหลายคนนะคะ ยังคงกักๆเอาไว้เลือก ความสัมพันธ์ยังคงคลุมเครือ ไม่เลือกใครนะคะ ยังไม่ชัดเจน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในเรื่องทั่วไป เป็นไพ่ดาบปักหลังอยู่นะคะ อาจจะดูแล้วน่ากลัว แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเผชิญปัญหาต่างๆมามาก จนถึงจุดจบแล้ว เป็นการสิ้นสุดความทุกข์ ความกังวลที่มีอยู่ แล้วนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ มีหนทางที่สดใสนะคะ ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ สำหรับการเงิน การเงินดีขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลอยู่บ้าง แล้วก็เริ่มมองหาช่องทางการเงินใหม่ๆ เพื่อให้เงินงอกเงยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนการงานนั้นราบรื่นดีนะคะ งานไม่โดดเด่น แต่ก็ไปได้เรื่อยๆ งานไม่หนักค่ะ ตกงานก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่าหาช่องทางอื่นๆทำอยู่ตลอดเวลา สำหรับปัญหาสุขภาพนั้นไม่มีนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงดี ส่วนดวงความรัก คนโสด ช่วงนี้มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะค่ะ คุยอยู่หลายคน แล้วก็อยู่ในโลกแห่งจินตนาการเพ้อฝัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักสดใส แล้วก็ห่วงใยกันดีค่ะ ไปดูวันศุกร์ต่อเลยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เรื่องทั่วไปอยู่ในช่วงที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย คิดมากนะคะ คิดกังวล แล้วก็ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียว ส่วนการเงินนั้นจะรู้สึกผิดหวัง ไม่ค่อยพอใจกับรายได้ในตอนนี้ อยากหารายได้เพิ่ม แล้วก็ระวังการเสียเงินแบบไม่อยากเสียด้วยนะคะ การงานนะคะยังมีมิตรภาพดีๆในที่ทำงานให้ได้รู้สึกอบอุ่นใจอยู่บ้างค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เคยขัดแย้งกันในงานก็จะเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ มาดูสุขภาพนะคะ สุขภาพก็จะมีปัญหาสุขภาพจากภายนอก เช่นพวกอาการปวดหลังปวดเอว ภายในก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับไตค่ะ ดูแลร่างกายดีๆนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องของความรัก ความรักมีความสมดุลดีค่ะ รักษาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ได้อย่างไม่มีปัญหา ส่วนมากแล้วจะคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ส่วนคนโสด พิถีพิถันเลือกเยอะ แล้วก็เลือกนานกว่าจะยอมคบใครสักคนค่ะ ครบถ้วนหมดแล้วนะคะวันศุกร์ ต่อด้วยวันเสาร์ค่ะวันเสาร์เรื่องทั่วไป ได้ไพ่เหมือนกับวันพฤหัสเลยนะคะไพ่ดาบปักหลัง ไพ่นี้บ่งบอกถึงการเผชิญปัญหาต่างๆมามากนะคะจนถึงจุดจบแล้วเป็นการสิ้นสุดความทุกข์ความกังวลที่มีอยู่ แล้วก็นำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีหนทางที่สดใสหรือว่าค้นพบวิธีการใหม่ๆที่จะสามารถแก้ปัญหาที่ผ่านมาได้ค่ะ สำหรับการเงินนั้นเป็นช่วงแห่งการรอคอยดอกผลที่เกิดจากการสร้างแล้วก็การลงทุน หากทำงานที่ต้องใช้การพูดการเจรจาด้วยจะดีมากเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการพูดจาค่ะ ส่วนการงานนั้นก็ขยันนะคะทำงานเก่งขยันขันแข็งทำให้ผลงานที่ทำนั้นออกมาค่อนข้างดีค่ะ ปัญหาสุขภาพโดยรวมแล้วถือว่าดีแต่ยังมีเรื่องที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเกี่ยวกับข้อเท้า ระบบหมุนเวียนในร่างกายแล้วก็ปัญหาสายตาค่ะ มาถึงดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนโสดยังคงโหยหาความรักอยากมีความรักแต่ยังหารักดีๆไม่ได้ หรือมีรักแต่ก็ครอบครองไม่ได้ค่ะ ส่วนที่มีคู่แล้วเติมเต็มหัวใจกันไม่ได้นะคะต้องอยู่ห่างไกลกัน อารมณ์ประมาณว่ามีคู่แล้วแต่ก็ยังเหงาอยู่ ตอนนี้ทำนายมาครบถ้วนทั้ง7วันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ไพ่ดาบซึ่งเป็นไพ่อุปสรรคอาจจะออกเยอะหน่อยนะคะเป็นช่วงที่ดวงของหลายๆคนก็คงไม่ต่างกันมากนักเพราะว่าเรากำลังเผชิญปัญหาใหญ่ที่มันเหมือนกันอยู่นั่นคือโรคระบาดนั่นเองค่ะปัญหานี้กระทบกับทุกคนนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ